ทุกท่านเดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่แล้วนะจ๊ะบ้านรวยสุขรีสอร์ทนี่ฮะ สบายสบายทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปแล้วนะเดินทาง เช็คเอาท์นะฮะทุกคนนี่สวยงามมากบรรยากาศดีล้ำเลิศนะฮะ มีต้นเบาบับยักษ์ระเบียงนั่งดูสิทุกคนจะนอนสบายมากเลยอุปกรณ์ครบครันบรรยากาศดีเลิศ นี่ฮะเป็นสวนนะฮะทุกคน ไปเดี๋ยวเรารีบเช็คเอาท์กันเดี๋ยวจะร้อนนะฮะทุกคน เลิศมากดูสิไม่อยากไปอยากนอนต่อฮะทุกคนนั่งทำงานที่นี่ออนไลน์ไลฟ์สดดูสิทุกคน เลิศมากนะครับ เหมือนมีบ้านตัวเองรีสอร์ทที่อยู่ในแบบ เพชรในตมนะฮะ unseen สุดฤทธิ์สุดเดชเสียงนกเห็นไหมฮะทุกคน นี่จ้าเราไปเช็คเอาท์กันทุกคนจ้าเดี๋ยวจะเดินชมบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศสบายสบาย นะครับ นี่แต่ละห้องเลยนะครับทุกคนแยกห้องกัน นี่ครับทุกคนข้างหลังสวยมากเป็นหลังๆนะฮะ นี่เป็นห้องครอบครัวห้องเดี่ยวเนี่ยฮะ สวยงามงดมากๆคนจากนี่คือ บ้านรวยสุขรีสอร์ททุกคนครับ นะครับที่ทะเลชุบศร ทะเลสาบชุบศรนะครับ ลพบุรีซึ่งไม่ไกลจากพระที่นั่งเย็นที่นี่นะฮะเดินไปสบายๆสวยงามมากบรรยากาศที่นั่นนะฮะไปคลุกคลิกอยู่ที่วันที่ตำหนักหรือที่วัดซ่าก็ไม่ไกลที่ประหารชีวิตนะฮะออกยาพิชาเยนทุกคนก็ไม่ไกลเดินไปได้จากรีสอร์ทนะฮะไปหมู่บ้าน ทำดินสอพองก็ไม่ไกลทุกคนไปเดี๋ยวเราออกไปจากตรงนี้เช็คเอาท์กันเพื่อจะไปชมบรรยากาศรอบๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฮะสวยงามมากทุกคน ต้นองุ่นนะฮะเดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์กัน นี่ฮะทุกคน บรรยากาศดีมากอันนี้ต้นไม้ยักษ์ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะมีต้นจิกน้ำด้วยเห็นไหมฮะ นี่น้องเขาบริการน่ารักมากจิกน้ำอันนี้เป็นเบาบับทุกคน จะเป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าต้นมหาสมบัตินะฮะ ต้นมหาสมบัติมันจะเก็บน้ำเห็นไหมลำต้นมันจะเก็บน้ำเอาไว้เวลาหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะเผื่อแบ่งน้ำให้กับต้นอื่นๆด้วยถ้ายิ่งเป็นแอฟริกามาดากัสการ์เนี่ยไม้อื่นเนี่ยจะอยู่ไม่ทนเท่ากับเบาบับเขาจะเก็บน้ำเผื่อแผ่ให้ต้นอื่นด้วยนะฮะประทับใจมากอยากให้ทุกคนมา นี่ฮะ บ้านรวยสุขรีสอร์ทอ๋อคิดถึงอ่ะน้องๆเขาน่ารักมากเลยรอยยิ้มคืออาจจะไม่ได้เจอเพราะเราก็เข้าออกถูกไหมแต่เราสัมผัสได้เลยว่าน้องเขามีน้ำใจบริการมากๆกันเองแบบไม่ถือตัวฮะอันนี้เป็นความรู้สึกเหมือนเราได้มาอยู่บ้านเองนะคะทุกคนฉะนั้นเนี่ยแล้วดูสิทำเลน่ารักมากไหมเลี้ยวซ้ายอ่ะ ก็ไปวัดซาก เลี้ยวขวาก็ทางออกถนนพหลโยธินใช่ไหมฮะที่มีร้านปังพารวยร้านเยอะแยะแถวนั้นนะฮะร้านข้าวมันไก่นะฮะแล้วข้าวมันไก่หรือต้มเลือดหมูก็ติดกับ เยื้องๆตรงข้ามกับทางเข้าไปวัด พระบาทน้ำพุทุกคน นะฮะร้านนั้นก็อร่อยอยู่นะฮะ ร้านนั้นก็อร่อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดีกว่าเราไปกินดีกว่าไปกินก่อนกลับใช่ไหม มีคนแนะนำมาว่าร้านนั้นอร่อยอยู่เจ้าเดียวที่ขายต้มเลือดหมูกับ ข้าวมันไก่แล้วนี่ฮะไปวัดซากเลี้ยวซ้ายไป นี่ฮะเราเลี้ยวขวา จะเจอกิโลนี้เราจะลืมไม่ได้ทุกคน นะฮะ
ไงหินที่นาแรงเอาไปเรียงไว้แล้วไม่ล้มอ่ะอยู่ในปางใน
พระปรางสามยอด
แบงค์ 500อ่ะ
แบบพระปรางสามยอดนะ
อยู่ตรงข้ามกับสามประการอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องไปต้องไปแต่ต้องดูก่อนว่าร้อนไหมมีเวลาไหม
กลับแล้ววันนี้เหรอ
วันนี้กลับวันนี้
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
นี่ไง มานอนที่บ้านรวยสุขรีสอร์ท
ไม่ใช่มาจากไหน
หัดที่กรุงเทพ
โอ้เด็กเย่มาเนี่ย
ใช่เด็กเทพเด็กเทพ
หน้าก็ได้กันดาน
<laughs> หน้าบ้านนอกใช่ไหม <laughs> หน้าบ้านนอกใช่ไหมนี่ พี่เขาทักทายพี่เขาเป็นคนที่บอกว่ามีพระตำหนักเย็นไง พระตำหนักเย็น ก็เลยได้ไปได้รู้จักพี่เขานะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยไปสิไม่ไกลเราไปถามเขาไงเขาก็น่ารักอะฮะบอกว่าอ๋อพระตำหนักเย็นเราก็พระตำหนักเย็นไม่เคยได้ยินว่ะเราก็เลยโชคดีว่าได้มาพักที่บ้านรวยรีสอร์ท นะฮะได้ทำให้รู้ว่าที่นี่ทะเลชุบศรมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากนะฮะไม่ใช่แต่อยู่แต่ในเมืองไปแต่โรบินสันไปแต่ที่เป็นห้างอย่างเงี้ยฮะมาลพบุรีจะไปแต่ป่าสักชลสิทธิ์ก็ไม่พอแล้วสมัยนี้ต้องมาที่ทะเลชุบศรอุ้ยใครมาที่พระตำหนักเย็นนะหรือว่าพระที่นั่งไกรสรสิงหราชอาจจะชอบทุกคนไปนั่งมีต้นโพมีที่นั่งห้อยขาด้วยนะทุกคน เดินไปก็ได้ขับรถไปก็ได้ถ้าเกิดว่าเอารถมานี่ทุกคนจะไปถึงไวกว่าไงฮะแล้วก็สองข้างทางก็แบบมีสวนน้อยนาสวนทุเรียนแล้วก็มีประวัติน้อยนาของทะเลชุบศรด้วยที่ร.5ทรงประพันธ์ไว้ว่าสมัยก่อนเนี่ยจะมีต้นน้อยนาเขาเรียกว่าน้อยไหนหน่ออะไรประมาณนี้เขาจะเรียกอีกแบบหนึ่งนะเขาจะไม่เรียกว่าน้อยหนาแต่โบราณเขาจะเรียกว่าไหนหนาอะไรประมาณอย่างนี้เนี่ยฮะทุกคนบรรยากาศกันเองมากแถวนี้ ทุกคนก็จะทักกันเป็นมิตรไง อยากให้ทุกคนมาเที่ยวลพบุรีเยอะๆนะบางทีแบบ ลืมนึกใช่ไหมว่ามีที่เที่ยวเยอะแยะเลยน้ำตกวังก้านเหลืองยิ่งไปบ้านหมี่ก็มานอนที่นี่ได้ไง ก็ไม่ไกลโคกสำโรงท่าวุ้งใช่ไหม มานอนที่บ้านรวยสุขว่าไงลูกกลับแล้วนะ เนี่ยทุกคนตรงนี้หญ้าสวยมากทำเลสวยมันก็โอ๊กไหมอ่ะ เห็นไหมเข้ามาก็จะมีบรรยากาศดีๆสงบมีความเป็นส่วนตัวทุกคน นะฮะอยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศมาทำงานออนไลน์มาไลฟ์สดที่นี่เนาะ ก็สบายๆหาเวลามาปีละครั้งสองครั้งก็ยังดีทุกคน อันนี้สวยมาก เมล็ดเยอะมาก ชวนชม